สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ลุงน้ำตาลจะ พาเพื่อนๆมาดูอะไรนะครับนี่คือตัวเจ้าตัว รับแบงก์ nk77 ฝาเหลืองนะครับซึ่ง ก็ สิ่งที่ลุงน้ำตาลมาเจอเนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยให้เอามา ซ่อมให้ เนื่องจากหน้ากากมันแตกนะครับ เนี่ย จะให้ดูอันนี้หน้ากากตัวใหม่นะครับ ซึ่ง หน้ากากตัวเก่าเนี่ยใช้งานได้นะครับเพื่อนๆหยอดกินได้เพียงแต่ว่ามันกรอบแล้วก็แตก นี่นะครับดูนะครับ หยอดกินได้แต่มันแตกไงครับ เห็นไหม กินได้จำนวนเงินขึ้นปกตินะครับ แต่ แต่ว่าปัญหาที่เจอก็คือมันผ่านการใช้งานมานานและ กรอบมันมันกรอบนะครับแล้วก็แตกก็ดูนะครับเนี่ยพอลุงน้ำตาลไขไขน็อตที่ยึดบอร์ดนะครับเนี่ย บอร์ดตัวบนเนี่ยมันจะมีน็อตยึดอยู่สามจุดนะครับหนึ่งสองสามนี่นะครับ ก็ พอไขน็อตยึดบอร์ดปุ๊บเพื่อนๆดูนะครับ เกลียวที่อยู่ด้านในเนี่ย ก็แตกหมดเลย ก็แตกละเอียดหมดเลยเพราะว่าอายุการใช้งานมันเยอะแล้วมัน กรอบมันก็เลยอ่ามันก็เลยกรอบมันเจอแดดเจออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ปัญหาที่มาเจอต่อมาก็คือ พอเราได้ ตัว อ่าหน้ากากบนนะครับฝาบน มาเปลี่ยน ซึ่งตัวฝาบนมันก็แค่เป็นโครงมันนะครับมันไม่ได้มีไอ ไม่ได้นี่ไม่ได้มีอะไรเลยก็เป็นโครงภายนอก ทีเนี้ย เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะลองเนี่ยตอนนี้ใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะเอาบอร์ดตัวเนี้ยซึ่งใช้งานได้ปกติมาใส่ที่โครงใหม่ตัวนี้นะครับ แล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะถอดโครงอ่าบอร์ดตัวนี้นะครับถอดตัวเนี้ยมาใส่นี่นะครับตอนนี้ใช้งานปกตินะตัวเนี้ย เพียงแต่ว่ากรอบมันแตกนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูข้างในแตกเละหมดเลยเนี่ย เห็นไหม ที่ยึดน็อต ยึดอะไรเนี่ยมันแตกหมดแล้ว ก็เดี๋ยวต้อง เปลี่ยนบอร์ดใหม่ไอ้เปลี่ยน อ่าฝาล่างฝาบนนะครับใหม่ เดี๋ยวมาดูกันถอดออกเลยเดี๋ยวสับสวิตช์กัน เดี๋ยวมาเอาบอร์ดตัวนี้ใส่กรอบใหม่นะครับ ก็เอาบอร์ดออกมาละ ก่อนที่จะใส่นะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะให้เพื่อนๆดูกรอบตัวเก่าที่ ไอ้ฝาบนตัวเก่านะครับที่มันชำรุดเนี่ย ให้เพื่อนๆดูความเสียหายนะครับว่า ความเสียหายจะขนาดไหน ก็มาดูนี่นะครับ ตัวยึดน็อตเนี่ยสองตัวนี้ก็แตก นี่ก็แตกคาอยู่นี่เลยนะครับเนี่ย เนี่ย ตัวยึดข้างหน้าก็แตกนะครับหักหมดแล้วเนี่ย คือมันกรอบมากนะครับจับนิดเดียวก็แตกเลยเพราะอายุการใช้งานมันมันโดนแดดโดนอะไรเงี้ย ก็เนี่ยมันกรอบหมดแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหม ฝาลงฝาเหลืองอะไรเนี่ยไอ้ฝาครอบปิดด้านบนสีเหลืองเนี่ยก็ แตกเนี่ยเดี๋ยวจะบีให้ดูนะครับจับนิดเดียวก็แตกแล้วพวกนี้ เดี๋ยว เนี่ยคอขันน็อตขันอะไรก็หลุดออกหมดนะครับ มาเดี๋ยวเอาตัวเก่าออกไว้แล้วนี่เอาตัวใหม่มาใส่นะครับเนี่ย ตัวใหม่เดี๋ยวใส่เข้าไปเลย นี่นะครับ ใส่เนี่ยแล้วตัวเก่าถ้าแตกมันจะไม่มีหูล็อกตรงนี้นะครับเนี่ยหูล็อกตรงนี้มันจะหักไปหมดเลยทั้งสองฝั่งเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆดูนะครับ หูล็อกฝั่งสองฝั่งเนี่ย ก็ ตัวใหม่ก็จะ ตัวเก่าเนี่ยมันหักไปหมดตัวใหม่เนี่ยมีเดี๋ยวลงน้ำตาลใส่ไปเลย พอกดเนี่ยมันจะดังกริบครับดังกริบให้ล็อกนะครับ อ่ะ ล็อกละทีนี้เอาบอร์ดใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าปัญหาที่เจอคืออะไรนะครับ เสียบสาย โอเคสายสองฝั่งแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามาเจอปัญหาอะไรซึ่ง ลุงน้ำตาลก็สอบถาม สอบถามไปยัง อสอบถามไปยัง ศูนย์ศูนย์ศูนย์จำหน่ายนะครับศูนย์จำหน่ายและซ่อม ตัวรับแบงก์ ไอ ซี ที นะครับ ไม่ว่าจะฝาแดงฝาเหลือง หรือว่า ที พี เจ็ดสิบเจ็ด อะไรก็ช่างที่เป็นของ ยี่ห้อ อ่า ไอ ซี ที นะครับก็ เดี๋ยว ก่อนอื่นจะให้เพื่อนๆมาดูก่อนเดี๋ยวไปสอบถามมาได้ความว่าไงเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆนะครับ มาทีนี้เปิดสวิตช์เลย
สวัสดีค่ะ
อ่ะเครื่องรัน ใช้งานได้ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูจะลองหยอดนะครับเพราะว่าปัญหาที่เจอเนี่ย มันคืออะไรมาดูกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ ก็ มาดูครับ โอเค กินได้ปกตินะ เดี๋ยวลุงน้ำตาลขออนุญาต เดี๋ยวไปประกอบใส่น็อตก่อนนะครับ เดี๋ยวไปประกอบใส่น็อตก่อน มาดูกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตไปประกอบใส่น็อตแป๊บหนึ่ง ก็ หลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับ ก็ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ กินได้ปกตินะครับ เนี่ย ว่าจะไม่เจอปัญหาก็มาเจอนะครับ มันจะเป็นแบบนี้อาการแบบนี้นะครับ มันจะเป็นอาการแบบนี้ เดี๋ยวลองปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย ทีแรกว่าจะไม่เจอ พอเจออาการแบบนี้ก็คือใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์แบงค์ไปติดสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วมันจะเกิดอาการแบบเมื่อกี้เลย แล้วมันก็ นี่นะครับ กินไม่ได้แล้ว เดี๋ยวลองปิดเครื่องเปิดใหม่
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับ เนี่ยถ้ามันเจออาการแบบนี้ปุ๊บมันก็จะใช้ไม่ได้เลย มันก็จะใช้ไม่ได้ยาวเลยนะครับ ซึ่ง ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ ถ้ามีเหตุการณ์แบงค์ไปติดสักนิดหนึ่ง มันก็จะใช้ไม่ได้
สวัสดีค่ะ
เนี่ย ก็จะใช้ไม่ได้ปิดเครื่องเปิดเครื่องใหม่ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู สรุปว่ามันเป็นอะไรเอ่ย อาการนี้
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเห็นไหม จะใช้ไม่ได้ละถ้ามีอาการติดขึ้นมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อืม เดี๋ยวมาหาสาเหตุกัน ตอนนี้ ลุงน้ำตาลพอจะเจอสาเหตุแล้วนะครับว่า ทำไมหยอดไปติดแล้วมันจะเสีย ให้เพื่อนๆดูที่หวีมันนะครับ เห็นไหม ปกติอะหวีอะเวลา ขึ้นแล้วต้องเด้งคืนนะครับต้องปล่อยคืน แต่หวีเจ้าตัวเนี้ย เจ้าหน้ากากใหม่ตัวเนี้ย อาการคือชอบ อ่ามันไม่ค่อยเด้งคืน ดูนะครับ เนี่ยบางครั้งพอไปเนี่ยถ้ามันเด้งคืนมันก็จะให้ตัวได้อย่างเงี้ย แต่บางครั้งคือมันเข้าไปแล้วมันก็ติดครับเนี่ยอย่างเงี้ย บางครั้งมันเข้าไปปุ๊บมันติดเมื่อกี้เนี่ยเลยล่ะคือมันติดอย่างนี้เลยมันไม่ยอมเด้งคืนนะครับ เห็นไหม ปกติมันต้องเด้งคืนเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยต้องขยับตอกแตกมาปุ๊บถึงจะเด้งออกมา เห็นไหม เนี่ยมันต้องเด้งออกอย่างนี้นะครับ แต่บางครั้งคือมันไม่เด้ง เนี่ยอย่างเงี้ย พอมันพอกินแบงค์เข้าไป แล้วมันไม่เด้งคืนนะครับมันก็น่าจะมีผลต่อ การกินแบงค์ ในรอบถัดๆไปนะครับ เพราะตัวเนี้ยมันจะมีสปริงนี่ครับด้านในเนี่ย เห็นไหมเอ่ย เนี่ยมันจะเป็นสปริงด้านในเนี่ย สปริงดึงโยกไปโยกกลับนะครับ อาจจะเป็นเพราะอะไรเอ่ย ซึ่ง มันจะเป็นที่มันฝืดล่องหรือว่ายังไงเดี๋ยวมาหาคำตอบดูกันนะครับว่าทำไมมันค้าง เนี่ย มันต้องเด้งคืนแบบนี้แต่ถ้าไม่เนี่ยมันเนี้ยไม่เด้งละ เนี่ยเห็นไหมต้องขยับให้มันเด้ง เนี่ยเนี่ยมันต้องเด้งแบบนี้เนี่ยอันนี้ไม่เด้งละครับ นี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุนะครับเดี๋ยวมาแก้ไขกัน ตอนนี้ก็ลุงน้ำตาลลองนะครับเห็นเห็น แท่งหวีมันไหม ลุงน้ำตาลก็ลอยลอง เลื่อนมานะครับเห็นไหมเลื่อนไปด้านขวานิดนึง เมื่อกี้มันจะอยู่ติดมาทางฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยมันจะติดมาอย่างเงี้ย ติดมาแล้วพอติดมาริมจัด ทำให้นี่นะครับทำให้เจ้าตัว ตัวล็อกตัวเนี้ย มันไปติดกับขอบ พอมันไปติดกับขอบมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ ทำเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดูนะครับมันจะขยับได้ เนี่ย เนี่ย พอติดกับขอบจนเกินไปมันก็ทำให้ ทำให้ ร่องนะครับมันไป กะสลักตัวล็อกเนี่ย เดี๋ยวลองแก้ไขด้วยการขยับนะครับขยับ เบนมาด้านซ้ายนิดนึง แล้วมาดูกันนะครับว่าจะหายไหม ตอนนี้พอลองขยับหวีนะครับ ขยับหวีให้มันมาขยับเลื่อนไม่ให้มันชิดขอบนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้หวีไม่ค้างนะครับ คือลุงน้ำตาลคิดว่าการที่หวีมันค้างนะครับ การที่หวีมันมันค้างเนี่ย มันก็เลยทำให้ไฟสถานะเครื่องไม่พร้อมใช้นะครับ เนี่ยถ้าเครื่องหลายๆครั้งที่ลุงน้ำตาลบอกไปนะครับ คือ ถ้าเครื่องพร้อมใช้งานไฟจะวิ่งแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คือลักษณะของไฟที่พร้อมใช้งานนะครับ ส่วนถ้ามันขึ้นกระพริบแดงคู่ เขียวคู่ แดงคู่ เขียวคู่ นั่นคือเป็นการกระพริบที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับ แต่อันเนี้ยถ้าวิ่งแบบนี้นะครับ ก็คือพร้อมใช้งาน ก็น่าจะเป็นที่หวีนะครับ หวีติด เนี่ย พอขยับหวีปุ๊บ พอขยับหวีเนี่ย พอขยับหวีก็หยอดแบงค์ได้ปกติ โอ้ย ปิว ลมแรงครับ ช่วงนี้อากาศหนาว เนี่ย พอขยับหวีไปปุ๊บ มันใช้ได้ปกติ น่าจะเป็นอาการที่หวีค้างแบบที่ลุงน้ำตาลทำให้ดูนะครับ หวีมันค้าง พอค้างปุ๊บมันก็จะขึ้นสถานะไม่พร้อมใช้ครับ เพราะหวีไม่ทำงาน นี่นะครับ พอหวีมันทำงานขึ้นแล้วปล่อยลงขึ้นแล้วปล่อยลงได้ปกติ มันก็จะไม่ขึ้น อ่า ไฟสถานะไม่พร้อมใช้แล้ว โอเค มา เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปซื้อ เดี๋ยวตัวนี้ต้องซื้อหน้ากากบน ฝาหน้า หน้ากากฝาปิดบน ฝาหน้ามาเปลี่ยน มาเปลี่ยนนะครับ เพราะฝาหน้าก็แตกจากพิษของแดดนะครับ ฝาหน้าแตก ฝาหน้าตัวนี้เห็นไหมที่ล็อกมันแตกไปละ ไม่มีที่ล็อกแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อฝาเหลืองตัวนี้มาปิดข้างบน ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสั่งฝาปิดด้านบน ฝาหน้ามาใส่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ อี พี นี้ ลุงน้ำตาลพาทำก็มาพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเปลี่ยนฝาบน เจ้าตัวฝาบนนะครับ แล้วก็มาตรวจเช็คว่าทำไมขึ้นไฟสถานะไม่พร้อมใช้นะ ก็โอเค มาเจอเหตุการณ์ที่หวี หวีมันค้างนะครับ น่าจะนะครับ อันนี้เป็นสันนิษฐานเบื้องต้น น่าจะเป็นที่หวีมันค้าง เพราะเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาละ ก็เดี๋ยว อี พี หน้าลุงน้ำตาลจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ มาคอยติดตามรับชมกันต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เดี๋ยว สั่งฝาหน้าฝาบนฝาปิดด้านบนก็โอเคละ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ ถ้าจะใช้บริการลุงน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะ ขึ้น เบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ไว้ท้ายคลิปนะครับ สวัสดีครับ